สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับช่อง APom Channel อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาอยู่เกี่ยวกับตัวสินเชื่อของอาคเนมันนี่รีเทลนะครับผมเป็นสินเชื่อรับๆนะครับผมสามารถได้สินเชื่อเงินก้อนยืมได้ทุกอาชีพนะครับผมแม้มีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็สามารถขอกู้สินเชื่อได้ ที่สำคัญนะครับผมสินเชื่อของอาคเนนะครับผมเพื่อนๆอาจจะคงได้ยินคุ้นหูอยู่แล้วนะเพราะว่าอาคเนเนี่ยเป็นบริษัทประกันภัยนะครับผมตรงนี้เขามาปล่อยให้สินเชื่อนะครับแบบลับๆนะครับผมสามารถสมัครได้ผ่านโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะครับผม ก็ในส่วนของอาคเนนะครับผมมีสินเชื่อแล้วก็คือสินเชื่ออาคเนมันนี่รีเทลนะครับผมเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเงินก้อนนะครับ จุดเด่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเป็นสินเชื่อลับนะครับลับมากแค่ไหนนะครับผมก็สำหรับพนักงานประจำที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยกู้ได้ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการอาชีพอิสระเนี่ยก็สามารถกู้ได้ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเลยจ่ายโปะแล้วก็หักเงินต้นทันทีนะครับผมสามารถสมัครได้ผ่านโทรศัพท์เท่านั้นนะครับสำหรับใครนะผมที่ไปเจอ ไลน์ แอดหรือเพจ Facebook อะไรเงี้ยไม่มีนะครับผมสามารถโทรสมัครผ่านโทรศัพท์ได้อย่างเดียว ผู้ขอสินเชื่อนะผมข้อแม้เลยนะผมในส่วนตรงนี้หลายๆคนอาจจะเสียใจถ้าอยู่ในบริเวณ ถ้าอยู่ในบริเวณต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขอสินเชื่อนะผมสำหรับผู้ขอสินเชื่อต้องอยู่ในเขตกทมหรือปริมณฑลเท่านั้นนะครับแล้วก็สินเชื่อเงินสดเงินก้อนโอนเข้าบัญชีนะครับผมจ่ายตามเวลาที่กำหนดนะครับผมจ่ายหมดเนี่ยสามารถกู้ใหม่ได้ทันทีเลย วงเงินสูงสุดเนี่ยจะให้อยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับผมรายได้เกิน สามหมื่น เนี่ยสามารถกู้ได้ห้าเท่าแต่ถ้ารายได้ต่ำกว่า สามหมื่น เนี่ยสามารถกู้ได้แค่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับผมเฉพาะพนักงานประจำที่มีสลิปเท่านั้นนะครับในหัวข้อตรงนี้ แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับใครที่ยืม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมดอกเบี้ยเนี่ยจะร้อยละไม่เกินเจ็ดบาท ระยะเวลาการผ่อนเนี่ยสูงสุดก็คือหกสิบเดือนนะครับผม แล้วก็พนักงานประจำคุณสมบัตินะครับสำหรับพนักงานประจำเงินเดือน หนึ่งหมื่น เจ้าของกิจการอาชีพอิสระเนี่ยจะต้องเงินเดือน สองหมื่น บาทนะครับผมรายได้เท่าไหร่ถึงจะกู้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่มีคำถามถามผมมาแล้วผมก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้ว เอกสารนะครับผมนิดเดียวนะครับผมน้อยจริงๆนะครับผมใช้บัตรประชาชนเอกสารแสดงรายได้ statement แล้วก็ทะเบียนบ้านนะครับผมสำหรับใครที่อยู่ใกล้กรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมก็สามารถหาเบอร์ของอาคเนย์นะครับผมแล้วก็สามารถโทรไปติดต่อสอบถามสมัครส่งเอกสาร ได้เลยนะครับผมขอให้เพื่อนๆโชคดีในการขอเชื่อครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝากกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย